เต้เป็นยังไงกับการคืนชีพเอ้ยไม่ใช่กับ
ขึ้นชื่อ
The Face The Face การกลับมาครั้งนี้อะไรที่มันเป็นการตัดสินใจว่ามันต้องกลับมา
ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนว่ากระแสดีมากนะครับ จริงๆก็เอ่อลองทำ research ดูว่า เอ๊ะทำอะไรดีนะ ในช่วงสังคมนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราควรจะทำอะไรกันดี ก็ได้คำตอบแล้วจากจากจากคนดูที่คิดถึงเรา แล้วก็ The Face ก็จะกลับมาในซีซั่นที่ หก cycle ที่ เก้า
การกลับมาครั้งนี้มันจะวางรูปแบบยังไงบ้างครับผม
ก็ format ของรายการ The Face ก็ยังเป็น The Face นะครับ ก็เอิ่มเอ่อมี mentor แล้วก็มีลูกทีม ตอนนี้เราก็เปิดให้เข้ารับสมัครกันเยอะๆ เราอยากให้เอิ่มเอ่อมีปีนี้มีคนสมัครเยอะๆครับ
อืมมันยากกว่าเมื่อครั้งที่เราทำครั้งที่ห้าเลยไหมครับผมหมายถึงว่าทำวันเนี้ย
ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากเกินไปความสามารถของเราใช่ไหม
เอาเอาความท้าทายล่ะครับ
ความท้าทายก็เอ่อยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแหละนะแต่ยังนี่ไม่ได้ไม่ได้เม็ดเยอะนะ แต่ว่าเราอยากจะเอ่อค่อยๆบอกทีละ step เพราะว่าตอนนี้ step ที่หนึ่งคือเราอยากให้คนมาสมัครก่อนภายในเวลาที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็เอ๊ะเราบอกช่อง ทางเอ่อ
เอาเลยครับพี่
ออกอากาศได้
คุณเต้พูดเลยครับเพราะว่าเราเป็นผู้จัด
ได้เลยใช่ไหมนะครับ ก็เดิมออกเอ่อเผยแพร่ออกอากาศทางช่องสามแน่นอนนะครับช่องสามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับทีวีให้กับออนไลน์ ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างปลุกตื่นขึ้นมา แล้วก็ให้มาเอ่ออยู่กับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ที่อยากจะทำครับ
อืมอืม อืม
จริงๆแล้วแฟนๆจะได้เห็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากขึ้นไหมคะ
ที่เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ว่าที่สุดว่า
ที่ที่เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้
ไม่หมด ไม่หมด format ยังยังพึ่งพาได้นะครับ นั่นคือว่าแน่นอนมีการเอ่อต่อสู้ฟาดฟันกันระหว่างสาม mentor นะครับเอ่อแล้วก็เอ่อผู้เข้าแข่งขันก็จะเอ่อเน้นๆเลือกเข้ามา เน้นๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้อยากให้สมัครกันเยอะๆก่อน แล้วก็เอิ่มจะมีเอิ่มจำนวนตอนน้อยลงท้าทายความสามารถของทุกๆคนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเอ่อรับจำนวนจำกัดแล้วก็เอิ่มภายในเวลาที่กำหนดนะครับ
อย่าง mentor ที่เขาพูดพูดกันจะกลับมาใช่ไหมครับแม่ที่เราคิดถึง
เอ่อ
ไหม
เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบพร้อมกันดีกว่านะแต่ว่าเอ่อ ก็ตอนนี้อยากรู้ว่าใจเราตรงกันไหมนะก็ฟังทุกคอมเมนต์แล้วก็อ่านทุกข้อความ แล้วก็รู้ว่าในกระแสเนี่ยอยากให้มีใครบ้าง อยากเห็นใครบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆก็เตรียมตัวไว้หมดแล้วแหละ แต่ว่าใจเราจะตรงกันไหมแฮชแท็กเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเราประกาศพร้อมกันเร็วๆวันนี้
แสดงว่าคุณเต้ก็เห็นที่เขาเมนต์มาใช่ไหมครับพี่ลูกเกดแพนเค้กแอนโทเนีย
เห็นนะครับอ่าน อ่านอ่านอ่านทุกอ่านทุกอ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์แต่ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ
เจสซี่อะไรอย่างนี้เจนนี่อะไร
ยังไม่ sure ไม่ได้นัดเยอะแต่ยังไม่ sure
เป็นลูกสาวแอนโทเนียอะไรอย่างนี้
ยังไม่ sure ยังไม่ sure ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ก็แต่ก็นี่แหละเราเราเราประกาศพร้อมกันเราประกาศพร้อมกันนะสมัครเข้ามาเยอะๆก่อน mentor ก็
ใน part ของลิขสิทธิ์มันจะต้องเป็นของเราเองหรือว่าเรายังต้องของต่างประเทศอยู่
นะ เป็น international ครับเป็น licensing ยังเป็น licensing ที่เอ่อเราเราเป็น partnership กันมาตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้ว
อ่า
ครับก็ยังเป็น partnership กันอยู่ครับ
เราดีใจไหมครับพอเราให้มัน comeback กลับมาหลายคนก็อยาก
ดีใจมากดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากและขอบคุณมาก ๆ ที่ที่ที่กระแสตอบรับดีขนาดนี้ เพราะว่าเราเคยบอกว่าตอนนี้เราทำ The Original มีอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมละครมีอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เท่าการบอกว่า The Face จะกลับมา พอประกาศ announce ออกไปกระแสแบบดีขนาดนี้ก็ต้องทำแล้วแหละต้องทำแล้วแหละ
อืม อ่าอย่างช่วงนอกจาก
ครับ
mentor ที่คนลุ้นแล้วคนถามว่าในการถ่ายทำมันจะมีมีมที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะไหมเพราะว่าที่ผ่านมามีมสิบห้าปีมันยังมีอยู่
เตรียมตัวรอได้เลย ล้างเครื่องรอได้เลยนะครับ มีมคราวนี้กลับมาแน่นอน แต่ว่า mentor จะเป็นใครก็เดี๋ยวรอประกาศพร้อมกัน
ย้อนกลับไปที่คุณสมัครผู้สมัครอะครับพี่เต้
คุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยเอาโอเคนามาเรื่องคุณสมบัติของผู้เข้าสมัครเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมองหาเราเคยต้องการ ผู้ที่มีความครบเครื่องใช่ไหมครับครบเครื่องเอ่อ เอ่อสมบุกสมบันนะครับใช้งานได้ แต่วันนี้ยุคใหม่แล้วเนี่ยการตีความของความงามก็เปลี่ยนไป ก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยลองตีความความงามของตัวเอง และมีความมั่นใจแล้วก็สมัครกันมาเยอะๆ แต่สิ่งที่รายการต้องการจะสื่อสารออกไปเนี่ยก็คือความงามที่แตกต่างและหลากหลายที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในเวลาปัจจุบัน ความงามอย่างมี เอ่อ value นะครับ มี เอ่อ นิยามกันว่ายังไงบ้าง เอ่อคุณเต้เชื่อว่า mentor ทั้ง สาม คนทั้ง สาม ทีมเนี่ยจะมีนิยามของความงามที่แตกต่างกันในยุคนี้นะ ยุคนี้นะ เราจะไม่ยึดติดกับยุคยุคเดิม โอเค เราจะเริ่มเราจะเริ่ม refresh ที่ปัจจุบันแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อ ดูซิว่าอนาคตเราจะไปยังไงกันต่อนะครับ นั้นก็อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะสื่อสารไปในวันนี้
เรื่องของเพศอะพี่เต้
แล้ว แล้ว
เรื่องของเพศก็เป็นเอ่อเพศ อันนี้เป็นซีซั่นที่ หก การกลับมาครั้งที่ เก้า นะครับ แต่เป็นซีซั่นที่ หก ของผู้หญิง นะครับ ซึ่ง วันนี้อยากโฟกัสที่ผู้หญิงก่อนนะครับ แล้วการกลับมาเนี้ยเมื่อโฟกัสที่ผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ ซึ่งประกาศชัดเจนมากเลยเนี่ยถ้า เราเจอ คนเหล่านั้นที่เข้ามาสมัครเยอะๆ เราจะดีใจมาก
แอล จีบี
ดีใจมาก
ทีคือต้องเป็นสปายอย่างเดียวเหรอครับ
แสดงว่า ผมยาวอย่างนั้นหรือเปล่า แอล จี บี ที คิว ที่พี่เต้หมาย
แอลจี บี ที คิว นี่แหละสิ่งที่อยากจะบอกคืออยากให้แต่ละคนตีความนิยามของความงามของตนเอง แต่ว่าพี่ได้ชัดเจนว่าพี่ได้ชัดเจนว่าในซีซั่นที่ หก การกลับมาครั้งนี้จะ เป็นการกลับมาของซีซั่นที่เป็น regular season คือเป็น female season นะครับ แต่ ถ้าตัวเป็น ชายแล้ว ใจเป็นหญิงใจเป็นหญิงแล้วตัวเป็นชาย อยากตีความยังไงพี่ได้ยินดีที่จะพบเจอพี่ได้อยากเจอนะครับ แล้วก็เรามาคุยกันก่อน แล้วก็เอ่อมาลุ้นกันว่าเนี่ย direction เราตรงกันหรือเปล่า
ก็คือเกย์ก็คือมาได้แต่ในสภาพต้องเป็น female
เกย์มาได้ไหมก็มาได้นะ มาสมัครได้
อ่า
มาสมัครได้เลยมาสมัครได้แล้วมาเจอกันก่อน
เข้ารอบไหมคะ
แล้วมาเจอกันก่อน
ก็ให้มาไงแต่ไม่ได้ถามว่า
เกย์นี่คือว่า
ผมสั้นเป็นผู้ชายภาพลักษณ์เป็นผู้ชายก็คือ เพราะมันในนั้นมันเป็น lgbtq มันมีตัว G
L G lgbtq ใช่แต่ว่าผู้หญิงก็เป็น G ได้ใช่ปะ
อ่า
ใช่ป่ะใช่ปะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เม็ดเยอะจริงๆนะ แต่ว่าผู้หญิงก็เป็น G ได้ ผู้หญิงก็เป็น L ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นผู้ชายแล้วกำลังเป็น transitioning กำลัง transfer หรือกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ก็คุยได้ ยินดีที่จะคุยนะฮะยินดีที่จะเจอสมัครกันเข้ามาก่อนนะครับ
คนแรก สมัครไปแล้วครับอ๋อยังอ๋อยังยัง
สมัครเลยอย่าลืมนะซีซั่นที่ ห้า ที่จุดจบไปล่าสุดก่อนโควิดที่จะหยุดทำไปเนี่ยผู้ชนะล่าสุดของเราเป็น transgender นะคะ
แล้วแล้ว
ล่าสุดพี่เกดเขาน้อยใจหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเขาบอกพี่เต้ยังไม่ติดต่อเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาไปคอมเมนต์ในพี่เกดว่าปีนี้เจ็บพี่เกดเป็น mentor หรือเปล่า
น้อยใจว่าอะไรอะ
ไลฟ์สดบอกว่าพี่เต้ยังไม่ติดต่อไปเลย
โอเค ถ้าเราใจตรงกันหมายถึงว่าคนดูก็อยากดู เราจะทาบทาม คุณลูกเกดไป แล้วก็ต้องแล้วแต่ ว่าพี่เกดจะตอบรับหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องไปทำมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็เราก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่า จะตอบรับว่าอะไร แต่ก็ยินดีที่จะที่จะร่วมงานด้วยอยู่แล้วนะครับรักพี่เกดที่สุด
แต่ว่ารอบนี้ความเข้มข้นไม่ลดลงแน่นอน
แล้วก็ไอตัวหกเก้า
ความเข้มข้นไม่ลดลงแน่นอน อย่าลืมนะว่า
อะไรใหม่ๆด้วย
ตำนานนี้ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่
อ่า
นะตำนานที่มีลมหายใจอยู่เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ครับโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ